กลับมาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครั้งที่แล้วผมสอนการ ลงรูปภาพไปนะครับหรือโพสรูปภาพนั่นแหละครับ แล้ววันนี้ผมจะ มาสอนการ อันนี้เปลี่ยนรูปภาพ หน้าปกหรือว่ารูปภาพเฟซนะครับ ตอนแรกผมจะสอนการเปลี่ยนรูปภาพประจำตัวเฟซก่อนนะครับ ก่อนอื่นคุณเข้า เฟซของตัวเองนะครับ แล้วกด แก้ไขรูปประจำตัว เราจะเลือกถ่ายภาพ อัปโหลดรูปภาพ เลือกจากรูปภาพ ถ้าเลือกจากรูปภาพมันจะมีรูปภาพที่อยู่ในเฟซเรานะครับ ถ้าเกิดเลือก ถ่ายภาพก็เราก็ถ่ายภาพตัวเองตอนนี้ได้ อัปโหลดรูปภาพก็จะมีภาพในเฟซเรานะครับ พอกดเลือก อันไหนก็ได้นะครับ พอกดเลือกเลือกรูปแล้ว มันจะมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม ใช้รูปนี้เลย เปลี่ยนภาพหน้าปกก็เหมือนกันนะครับ ก็ จบการสอนเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ